ร่มไปกลางแดดเต็มๆ จะได้กราบถวายกราบเรียนเชิญผู้เกียรติที่เคารพนะครับเมื่อจบแล้วจะได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระคณาจารย์ก่อนนะครับ ประกอบด้วย ที่จะเจริญบท เป็นทำนองรามันเช่นนี้ ครับขอประทานอนุญาตนะกราบเรียนเชิญท่านผู้รับไปถวายหนึ่งรูปแต่รูปนั้นองค์แรกองค์ขังองค์ที่หน้าก็หลังมีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปครับประธานชมรมไทยมอญฝากวัดประธานสภาวัฒนธรรมพระประแดง คุณธนาแต่โอพระพยาวของ ผมทองนี้ท่านไม่เสด็จท่านจะไม่ไปไหนนะครับท่านจะอยู่วัดหลายหนึ่งรูปนะครับพระสงฆ์แล้วก็คงที่ติดตามด้วย หลวงพ่อจะได้ไม่มาไม่มา แต่ เรียนมาเจ็บไปเลยนะเออว่า สุดท้ายนี้ อาจจะเคยทำเป็นปอดของพระความเกิดตัน อากาศดีของพระประแดงแล้วก็ลมโชยความสงบมอบนะ กรุงเทพเป็นครับก็จะได้กราบเรียนเชิญนะครับถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์องค์เจริญกับตัว เมื่อสักครู่นี้ถามสายนามแล้วแม่ตาละแม่ตาละแม่ตาละมนตาละเมินตาละตาละนั่ง ถามว่ามาจากไหนมาจากเมียนมา โอ้ท่านผู้กำกับเลยจับเลยนะจับไป ไปแถวบางพระเจ้าตัวไปจังหวัดไหน อยู่ที่ติดพระธรรม ผู้ชาววัดตัวทั้งสองวัด ทางหลวงพ่อบอกว่าในเรื่องความสะอาดแต่มาหลายวันแต่ว่าไม่ค่อยสะอาด สะอาดแออัดอยู่แต่ว่าไม่ค่อยสะอาด ท่านก็ได้โปรดได้โปรด พระเพทำถ้าพร้อมแล้วผมได้กลับเรียนเชิญนะครับด้วยรูปที่สาม รูปที่สี่คุณสมบูรณ์แสงเรืองฉายนะครับพระสวดมนต์นะครับห้าคุณสำราญบัวกลีบครับรูปที่ห้ารูปที่หกดรวรพันธ์อธิการบดีรูปที่แปดคุณสุภาพรมหาอุดมพรรูปที่เก้าคุณสมจิตศรีครับรูปที่สิบสามนี่ลูกสาวลูกสาวท่านดรสิบสามคุณนฤมลพานดำรงครับ รูปที่สิบสี่คุณสุธรรมอนันตสิริโรจน์รูปที่สิบห้าคุณพันนิพานาวา รูปที่สิบแปดอาจารย์อภรศรีขจรนะครับ ช่วยกันประเพิ่มไมค์หน่อย ผมน้อมถวายอยู่สมเด็จด้วยเมตตาพระบรมพุทธมนต์ เป็นภาษารามัญชนะตลอดปลอดภัยตลอดโชคดีตลอดร่ำรวยตลอดค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน รวยแน่นๆ พญากุมพีเศรษฐีพันวัน กุมภาพันธ์นะ ที่เป็นแม่เนยแม่ตะละแม่ตะละมนตะละเมิน ตะละมี ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านสุภมิตรชินศรี ท่านดำรงตำแหน่งสสสมุทรปราการ คุณจิรพรพลประเสริฐบุญยรัตน์เกิดขันนายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงคุณโสภามีสำริดนายกตีเมืองรัฐหลวง พลเอกประเสริฐสุขเพ็งสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระประแดงที่ดูแลเรื่องการจราจร ขอบพระคุณคุณชาตรีคุณยานนิยานรองนายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานผู้สาจังหวัดสมุทรปราการพ่อโรงเรียนอำนวยวิทย์พ่อโรงเรียนวัดทรงธรรม ดร ศิโรจนากรคุณมนทาศิริโรจนากรคุณรัตนาบุญจำนง คุณพิทักษ์คุณรัตนาสุวรรณเสวต คุณสมบูรณ์แสงเดือนฉายคุณไม่ได้วันนี้มาหลาย ขอบคุณสุภาพรหลาอุดมพรคุณสมจิตศรีพระบาท คุณสุภานันตสิริโรจน์คุณพันนิพานาวาสุภพานิชขอบคุณสมุทรปราการโพสและก็สื่อทุกฉบับ อยู่ที่จากไหนหรืออะไรแกรถให้หาย มันก็เดินมาแถวพิธีกรนะเดินไปแถวหลวงพ่อ ลูกหลานที่อยู่ในท้องก็มี อยู่ในท้องก็มีแล้วก็ขอให้ร่ำรวยตลอดปีเลี้ยงง่ายอย่าร้อง อย่าร้องไห้ถ้าไม่ร้องก็ถือว่าไม่ปลอดภัยคุณคุณเลิศรักสวัสดิ์ คุณหมอแบ่งด้วยนะที่ข่าวรู้ข่าว ขอบคุณท่านเป็นรักษาตัวแลด้วยร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดกาล พระสงฆ์สุรามาหากับมหาไทยก็มาอยู่สาครก็มาปากน้ำก็มีสมุทรปราการก็เยอะพระประแดงแหล่ง ที่นาทีก็มาทำในพระโบสถในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานมาพระพุทธทรงธรรมในพระวิหาร พระมหารามันเจดีย์องค์นี้งามที่สุดในในไทยแลนด์ ศาลหลักเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์สองร้อยเก้าปีวัดทองคำนี้สองร้อยแปดปี สองร้อยแปดปีแล้วครับ สมเด็จเมตตาตลอดนะครับก็คือว่าประสงค์มาสวดมนต์ ถ้าไม่มีมนตราไม่มีท้าวเวสสุวรรณงูก็จะกินแล้ว ค้าขายถ้าไม่มีเศรษฐีนางพญาขายไปเถอะขายทั้งปีก็ไม่รวยซื้อหวยหวยก็โดนกินแล้ว ดังนั้นต้องมีของดีมีของดี ในวัดทรงธรรม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิกราบแทบเท้าเจ้าคุณสมเด็จด้วยเมตตา นาทีละแสนล้านนาทีละแสนล้านคนดีของเราทุกคนนะ ดูแลพระคุณเจ้าด้วยนะแต่ละรูปส่งหลวงพ่อกลับยังอาวัดได้บทธรรมจักรวัฒนสูตร ครับก็ที่วัดราชการที่สอง นี่คือความเป็นมาของสมุทรปราการนอนไม่หลับ หลับไปบริการให้ที่ศาลาด้านขวามือนี่นางพญา ถ้าทำการค้าไม่ก้าวหน้าไม่ทันกินไม่ทันการต้องมีท้าวเวสสุวรรณ